นาฬิกาที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับ คือรุ่นนะฮะ จีช็อค นะครับ เป็นมินินะฮะ G-Shock Mini จี เอ็ม เอ เอส หนึ่งสี่ศูนย์ เอ็น ซี นะครับ ขีด เจ็ด เอ นะฮะ ใช้ตัวเครื่อง ห้าหกหนึ่งสาม นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูการเปิดกล่องนะครับ หรือว่าการรีวิวยังไงฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะฮะ และสำหรับใครที่อยากซื้อนาฬิกานะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อร้านไหน ยังหาร้านซื้อไม่ได้ก็แอบขายของนิดนึงครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันอีกหนึ่งร้านนะครับ ช่องทางติดต่อเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะป้องแงวไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูเลยนะครับว่า หนึ่งสี่ศูนย์ เอ็น ซี นะครับ คือรุ่นไหนนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะที่ชอบใส่นาฬิกาเรือนใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปใส่ จีช็อค เนี่ยมันก็จะดูใหญ่จนเกินไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูรุ่นนี้กันนะครับ สำหรับตัวกล่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ จีช็อค รุ่นรุ่นอื่นๆเนี่ยนะฮะเนี่ย ก็เขาจะแยกประเภทของนาฬิกาเอาไว้นะฮะระดับหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็น จีช็อค เนี่ยก็จะเป็นกล่องแบบนี้ไปเลยสีดำไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอ่า G-Shock Mini นะฮะก็จะเป็นกล่องออกสีโทนสีเทาๆแบบนี้นะครับ โอเค เปิดออกมานะฮะเราก็จะเจอกันกับคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานแล้วก็อ่า International Warranty Card นะครับ ซึ่งบางกล่องนะฮะไม่มีเล่มนี้มาก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีนะฮะนี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีนะ อ่าโอเค แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ ก็ module model number นะฮะหกหนึ่งสองกับห้าหกหนึ่งสามนะครับ เราสามารถที่จะอ่านั่งอ่านเล่นๆได้เนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่าไอ้ฟังก์ชันเนี่ยคืออะไรนะครับ เป็นยังไง แต่ว่ารายละเอียดก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อาจจะต้องมีความรู้ด้านภาษาจีนนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกันกับนี่เลย เป็นกล่องสีเทาเนาะ กล่องเหล็กนั่นแหละ เป็น signature ของทาง จีช็อค เขาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Baby G G-Shock Mini จีช็อค นะครับ ก็จะเป็นกล่องเหล็กนะครับ เป็นกระป๋องเหล็กแบบทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ สองสีหกหกเหลี่ยมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูหน้าตากันนะฮะ มาบ อ่านี่วางไว้ก่อน นี่นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าด้วยขนาดนะครับ รุ่นนี้เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ ที่ชอบใส่นาฬิกา จีช็อค นะฮะ แต่ไม่อยากให้มันใหญ่เกินไป ก็จะอยู่ระหว่างกลางนะฮะ ก็จะใหญ่กว่า Baby G นิดนึงนะครับ แล้วก็เล็กกว่า จีช็อค นิดนึงนะครับ ซึ่งรุ่นพื้นฐานของเขานะครับ ก็จะเป็น จี เอ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ หรือว่า จีช็อค หนึ่งสี่ศูนย์ ตัวอ่า Vintage นะครับ Vintage Master ตัวนั้นเนี่ยนะฮะ ถือว่า เล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับ เล็กลงมาอีกนิดนึง ซึ่งก็แน่นอนเหมาะกับข้อมือผู้หญิงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่เขาทำออกมาเนี่ยก็จะมีด้วยกันสามสีนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยที่ร้านมีอยู่หนึ่งสีนะครับ ที่สั่งมาได้มีสีเดียวนะฮะ ก็จะไล่ระดับความเข้มขึ้นไปนะครับ นี่นี่คือสีอ่อนสุด นะครับ โดยทางเว็บของ Casio เนี่ยเขาให้ข้อมูลไว้ว่านะฮะแบบนี้เขาเรียกคือเรียกสีขาวนะครับ แล้วก็เป็นสายแบบกึ่งโปร่งแสงนะฮะสายแบบกึ่งโปร่งแสงสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีเข้มขึ้นไปอีกนิดนึงอีกระดับหนึ่งแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเลย แต่ก็ยังเป็นกึ่งโปร่งแสงอยู่นะครับ ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นโอเค ตัวเครื่องนะครับไม่ได้โชว์นะฮะเครื่องไม่ได้โชว์นะครับ ด้านหลังก็ เป็น stainless steel แบบนี้นะฮะลักษณะของน็อตที่ใส่มาก็แน่นอนว่าคล้ายๆกันกับรุ่นทั่วไปนะครับ ที่เขาจะวางน็อตไว้ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหกส่วนนะครับ ก็จะมีสามแกนตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกด้านข้างสามแกนตรงนี้นะครับ ตัวปุ่มกดรุ่นนี้นะครับ จะเป็นสีออกสีขาวขุ่นๆนะครับ ไม่ได้ขาวแบบ ไม่ได้ขาวแบบกระดาษ เอ สี่ แบบขาวขุ่นๆนะครับ ขาวแบบนี้นะฮะ ผมว่าข้อดีของสีแบบนี้นะครับ อย่างหนึ่งเลยนะฮะ อันดับแรกเลยคือมันดูเก่าอยู่แล้ว <laughs> ครับ เพราะฉะนั้นพอใส่ไปนานๆปุ๊บมันก็แทบจะไม่รู้สึกว่ามันเก่าเพราะมันดูเก่าอยู่แล้วนะฮะ จริงๆมันเป็นสไตล์ของนาฬิกานะครับ เป็นสีที่มาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ นาฬิกามันไม่ได้ไม่ได้เป็นสีเหลืองไม่ได้เก่านะครับ มันเป็นสไตล์ของสีที่เขาใส่มานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของวัสดุอื่นๆนะครับ ตัวกรอบนะครับด้านนอกตรงนี้นะฮะ แล้วก็สาย นะครับ ตรงนี้ทั้งหมดที่เห็นเป็นยางตรงนี้นะครับ ใช้วัสดุเป็นเรซินนะครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะคำว่า G-Shock เนี่ยก็ต้องทนทานต่อแรงสั่นสะเทือนนะครับ ทนทานต่อคลื่นแม่เหล็กนะฮะ ส่วนกระจกตัวนี้เป็น mineral glass นะครับ สามารถที่จะกันน้ำได้ดี มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แต่ไม่เหมาะกับการที่เราไปใช้อะไรคมๆไปขีดข่วนหน้าปัดเขานะฮะ ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำนะครับ แต่ถามว่ากันรอยได้ไหม สมมุติเราใส่ไปเนี่ยเดินชนขอบโต๊ะปั้งไปเนี่ยมันไม่ถึงขั้นเป็นรอยในครั้งเดียวแน่นอนนะครับ คือเขาทำมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานเขาก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับ G-Shock เนี่ยนะฮะ แล้วก็ระดับการน้ำลึกที่พิเศษมากกว่า Baby G นะครับ ในส่วนของ G-Shock Mini ก็คือเรื่องของการกันน้ำได้ถึงระดับ สองร้อย เมตรนะครับ หรือว่า ยี่สิบ บาร์นะฮะ ยี่สิบ บาร์นะครับ ก็คือ สองร้อย เมตรนะครับ ซึ่งถือว่าเพียงพอมากๆแล้ว คือเหลือแล้ว ใช้งานเนี่ยเหลือๆเลยนะครับ เหลือๆเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันนะฮะอื่นๆ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหน้าปัดกันก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ในส่วนของรายละเอียดหน้าปัดจะเห็นว่าตรงดิจิตอลเนี่ยมีเยอะมากๆนะฮะ มีเยอะมากๆนะครับ ไอ้ด้านล่างที่เป็นปุ่มสี่เหลี่ยมนะฮะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันแสดงนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยฟังก์ชันไหนเปิดอยู่บ้าง มีฟังก์ชัน snooze เปิดอยู่ไหมนาฬิกาปลุกอยู่ไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสีแบบโปร่งแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าฟังก์ชันนั้นไม่ได้ถูกเปิดใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของการใช้งาน ฟังก์ชันด้านในนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนาฬิกากำลังแสดงหน้าแรกอยู่นะฮะ ด้านบนจะเป็นในส่วนของวันที่นะครับ แล้วก็พศเดือนอะไรต่างๆนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นวันนะครับ แล้วก็จะเป็นวินาที ซึ่งสามารถนะครับที่จะปรับเปลี่ยนให้เป็นการแสดงเป็นเวลาได้นะครับ แบบนี้ได้นะฮะ โดยการกดปุ่มขวาล่างตรงนี้นะ อ่า เมื่อกี้เป็นอย่างนี้นะ เป็นวันที่นะครับ เราก็เปลี่ยนปั๊บให้เป็นเวลาแบบนี้ได้ นะครับ นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูระบบไฟกันนะครับ ว่าไอ้สายแบบโปร่งใสแบบนี้เนี่ยไฟมันจะเป็นยังไง ปั๊บโอ้ไฟเป็นสีส้มนะครับก็ทำให้ดูเวลากดไฟทำให้ดูมันมีมิตินิดนึงกว่าการกดไฟในนาในนาฬิกาที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาใส่พรายน้ำมาให้ที่ปลายเข็มด้วยนะฮะนิดนึงนะครับก็ถามว่าตอนใช้งานจริงๆจะมองเห็นไหมก็มองเห็นนะครับแต่ว่า เขาไม่ได้ใส่มาตรงตัวเลขดังนั้นอาจจะต้องมีการเดานิดนึงนะฮะ ดูไฟนะครับ กดไฟเอาก็พอแล้วนะครับไฟสวยดีมันดูเป็นสีเพลิงอ่ะ สีเพลิงเลยสวยงามนะครับอ่าแล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับหนึ่งสี่ศูนย์ เอ็น ซี ตัวนี้นะครับเขาใส่สวิตช์ไฟอัตโนมัตินะครับหรือว่าหลายคนเรียกพลิกมือแล้วไฟติดมานะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ วิธีการเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับนาฬิกาต้องอยู่หน้าแรกแบบนี้คือหน้าบอกเวลานะครับหรือว่าหน้าบอกวันที่นะฮะหลังจากนั้นให้เรากดปุ่มขวาบนนะครับหรือว่าปุ่มไฟเนี่ยกดค้างไว้เลยนะครับกดค้างไว้ ประมาณสักสามวิอ่ะ ทีนี้สังเกตนะฮะตรงนี้ที่เป็น แอล ที ตรงนี้นะครับแสดงว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยเปิดใช้งานอยู่นะฮะอย่างที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะครับว่าฟังก์ชันเนี้ยถ้าเกิดฟังก์ชันไหนเปิดใช้งานอยู่ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสวิตช์ไฟอัตโนมัติหรือว่าพลิกมือแล้วไฟติดเนี่ย ได้เปิดทำงานอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองลองใช้ดูนะฮะ พอเราใส่ที่ข้อมือปั๊บเราพลิกขึ้นมาปั๊บไฟก็ติดอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยพิเศษมากนะครับบอกกันตรงๆว่าฟังก์ชันนี้โอ้โหเวลาเราใครใส่ จีช็อค ของแท้เนี่ยโอ้โหได้โชว์ฟังก์ชันพลิกมือแล้วไฟติดกับคนอื่นเนี่ยกับเพื่อนโอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย <laughs> ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากแล้วนะครับเพราะแม้กระทั่งงาน mirror เองนะฮะหรือว่างานเกรดเกรดก๊อปเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับคือพลิกมือแล้วไฟติดได้แล้วนะครับมันก็เลยกลายเป็นความ พิเศษที่ไม่พิเศษไปแล้วเออเข้าใจไหม <laughs> นะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะบอกไว้ว่ามันมีฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันอื่นกันบ้างนะครับ สวยนะก็สวยดีนะครับสวยดีสวยดีก็ออกเป็นโทน โทนแบบสี ขุ่นๆนะ เออกึ่งโปร่งแสงนะครับอ่ะฟังก์ชันแรกนะครับนี่คือฟังก์ชันการจับเวลานะครับซึ่งในฟังก์ชันการจับเวลาเนี่ยเราก็สามารถที่จะลึกลงไปนะฮะเซตฟังก์ชันในเรื่องของการแจ้งเตือนรายชั่วโมงได้อีกนะครับ อ่าแล้วก็ฟังก์ชัน ที เอ็ม อาร์ นะครับหรือว่าฟังก์ชันการตับจับเวลาถอยหลังตัวนี้นะครับ แล้วก็ World Time นะครับหรือว่าการดูเวลาของโซนเมืองนอกได้ด้วยนะครับเราต้องการที่จะดูเวลาของประเทศไหนนะครับเราก็สามารถที่จะกดนี่ได้เลยนะครับขวาล่างเนี่ย นะฮะได้เลยนะครับ เนี่ย ได้เลยนะฮะก็จะเวลาก็จะเปลี่ยนไปตามโซนประเทศที่เรากดนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการตั้งนาฬิกาปลุกเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเนาะ อ่าแล้วก็กลับสู่หน้าแรกนะครับถือว่าฟังก์ชันที่ใส่มานะครับก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากกว่า จี เอ็ม เอ เอส รุ่นอื่นๆนะครับหรือว่า G Mini รุ่นอื่นๆนะฮะก็ถือฟังก์ชันเหมือนกันเลยทีเดียวแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แต่ว่านะฮะที่พิเศษนะครับรุ่นนี้ก็แน่นอนนะฮะเรื่องของดีไซน์ที่หน้าปัดเนี่ย ดูแบบวินเทจนะครับแล้วก็สีเนี่ยดูเก่าอยู่แล้วนะครับใส่ไปนานๆถามว่าจะเก่าไหมก็คงจะไม่เก่าไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าสีมันดูเก่าอยู่แล้วนะฮะแซวเล่นแซวเล่นนะครับแต่ก็สวยดีนะครับใครชอบสไตล์นี้ก็ลองใส่กันได้เวลากดไฟนะครับผมว่าสวยดี สวยดีสวยดีอ่ะ ด้วยความที่ว่ามันเป็น จีช็อค mini นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่า เราเอาทาบกับแขนเนี่ยมันก็จะดูไม่น่าดูนะไม่น่าใส่เท่าไหร่ก็ขออนุญาต ให้คุณผู้หญิงลองตัดสินใจไปเดินดูก่อนนะครับแล้วก็ลองหาร้านซื้อเอาก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่มีที่จะซื้อก็ ซื้อร้านเราก็ได้นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะ ลักษณะของการตัด มุมนะครับ ถ้าเป็นเสื้อผ้าก็ต้องคงเรียกตัดเย็บเนาะอันนี้เป็นการตัดมุมตัดขอบต่างๆเนี่ยนะฮะลงตัวนะครับไม่มีตรงไหนที่ทำให้ใส่แล้วมันรู้สึกว่าเออมันบาดข้อมือเลยนะถึงมันเป็นจุดเด่นของ ทางบริษัทของ คาสิโอนะครับประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะฮะดูดีนะครับดูดีมากเลยทีเดียว อ่าโอเคอ่ะคิดว่าก็น่าจะได้ไปอย่างครบถ้วนอ้อลืมนิดนึงนะครับลืมนิดนึงเมื่อกี้คุณสมบัตินะฮะรูปแบบต่างๆเนี่ย ดีไซน์สีอะไรครบไปแล้วนะครับก็ขนาดหน้าปัดนะครับตัวนี้เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับหรือว่า สี่จุดหก เซนติเมตรนะก็ถือว่าอยู่ในระดับของนาฬิกาที่มีความใหญ่นะครับถ้าเทียบกับนาฬิกาแบบพวกสายเหล็กทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบนาฬิกาเรือนใหญ่ๆนะครับถือว่าเรือนนี้ไม่เหมาะนะครับแต่ว่าใครชอบสไตล์สปอร์ตหน่อยหรือว่าเป็นสาวออกกำลังกายแต่ว่าอยากไม่อยากได้ใส่พวกสมาร์ทวอทอะไรพวกนี้อยากได้แค่จับเวลาเฉยๆแค่นั้นก็ตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับส่วนน้ำหนักนะฮะแน่นอนเหมาะกับการออกกำลังกายไม่ได้สูงมากนะครับน้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบหกกรัม เบานะครับมีความเบามากห้าสิบหกกรัมเนี่ยคือใส่ข้อมือเนี่ยพอใส่ไปสักพักเราจะเริ่มชินแทบจะไม่รู้สึกว่าใส่นาฬิกาที่ข้อมือเลยนะครับโอเคอ่ะน่าจะครบถ้วนเรียบร้อยนะฮะข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ